โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้อยู่กับผมฟิวน้อยเกมเมอร์กันนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเซิร์ฟโอ้ <laughs> ขออภัยครับ เราก็จะมารีวิวแอป Pocket นะครับ เนี่ยแอปเนี้ย สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ว่ามันมีอะไรดีบ้าง ก็เข้าไปชมกันเลยครับ ก่อนที่จะดูก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วกัน ถึง 10 ซับจะมีกิจกรรม ตอบคำถาม ตอบถูกเอาไปเลย ของรางวัลเดี๋ยวจะบอกเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม Facebook ผมด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิป แล้วก็ลิงก์แอป Pocket ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วก็แล้วกัน โอเค เข้าไปดูกันเลย หน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ โอเค ตอนนี้ผมก็สะสมไปได้ 882 point แล้ว ก็สามารถ เวลามาแรกๆนะ เข้ามามันจะแจกประมาณ 300 แต้ม แล้วคุณก็เข้ามากรอกข้อมูล คุณก็จะได้อีก100แต้ม แล้วก็ เนี่ย ดาวน์โหลดแล้วก็เข้าใช้งาน คุณก็จะได้ ทุยตามจำนวน point ที่มันบอกเนี่ย แล้วก็ชวนเพื่อน มันจะได้ 1คนจะได้100แต้ม ยิ่งชวนมากยิ่งได้มากอ่ะ บอกเลย ก่อนที่เราจะได้แต้มต้องเป็นลิงก์ที่เราแจกเท่านั้นนะครับ ลิงก์ที่เราแชร์ไป แล้วเขามากดที่ลิงก์เราแล้วก็ดาวน์โหลดเราจะได้100แต้ม แล้วก็ติดตามข่าวสารจากแอป Pocket ได้ตรงนี้ เนี่ย ตรงมุมซ้ายล่างเนี่ย โอเค สามารถ ดูคลิปวิดีโอได้ ดูรับแต้ม แต่ผมดูได้ป่าวะ โอเค ดูได้ เสียงดังไปเป้าวะ แต่ผมว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ มันได้แต้มน้อยอ่ะ แค่เท่าไหร่วะ แค่1 point ป่ะ 1แต้มอ่ะ ดูมันจะได้เท่าไหร่ นะเห็นว่าได้1 point นี่ก็ถ้าแต้มผมถึง 3,600 แต้มแล้วผมจะมาแลกให้ดู มีน้องคนหนึ่งเขาก็ถามว่าแลกยังไง เดี๋ยวผม แต้มผมถึงก่อนครับ เดี๋ยวผมบอก โอเค สำหรับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ